โอกาสต่อไปนี้ที่ได้กล่าวธรรมะเกี่ยวกับการปฏิบัติซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมะมามากพอสมควรการฟังธรรมเป็นสิ่งจำเป็นการเรียนธรรมก็เป็นสิ่งจำเป็น สำหรับผู้ที่สนใจในธรรมะอันเป็นของจริงที่นีธรรมะของจริงคำว,ว่าของจริงนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ประจําโลกมาลมนานแล้ว <c oughs> ถ้าเราจะพูดกันอย่างไม่เกรงใจ เราจะใช้คำว่าสิ่งที่มันเป็นจริงตามกฎธรรมชาตินั้นมีมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดพระพุทธเจ้าเกิดหลังของจริงพรเพราะฉะนั้นธรรมะที่เรียกว่าพระพุทธเจ้ารู้จริงเห็นจริงนี้ ก็หมายถึงว่าพระองค์มารู้ของจริงที่มันมีอยู่แล้วแต่ของจริงอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้สร้างขึ้นแต่หากพระองค์รู้จริงเห็นจริงแล้วก็มาบัญญัติชื่อบัญญัติชื่อเอาไว้ <c oughs> เพื่อเป็นหลักสูตร ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาเช่นอริยาาสัจสี่คือทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็เป็นของจริงที่มีมาอยู่แล้วนมนานพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนมาตรัสรู้เราก็ยืนยันรับรองว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็มาตรัสสรู้ธรรมของเก่าของเก่าที่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเคยได้ตรัสสรู้มาแล้วแม้สมเด็จพระส,โโสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็มาตรัสสรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่อันเป็นของเก่าที่พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆเคยตรัสรู้มาแล้ว ตโมไทยนิโรธมักเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วราพระพุทธเจ้าเพียงแต่มาตัดตะลู้ของจริงเราจะพิสูจน์พิจารณาได้ว่าชาติปิทุกขาความเกิดก็เป็นทุกข์ถ้าลาติตุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์เมรณดนำติทุกขังความตายก็เป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยย่อมจะมีได้ทุกๆสิ่งทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตซึ่งเกิดมาในโลกนี้ไม่เฉพาะแต่คนแหลตแม้แต่ต้นไม้ เกิดพันธัญญาหารต่างๆเขาก็มีเกิดมีแก่มีตายเหมือนกันอันนี้เป็นความเป็นจริงโดยทั่วไปแต่สำหรับโสกะความโศกเศร้าป <c> ร <oughs> ิเทวะความลำลําลำพัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกสัมผัสรู้ด้วยจิตใจ mm hmm. เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่เราถือว่ามันเป็นทุกข์ความโศกเศร้าความด่ำไรความเหี่ยวแห้งใจความวิะโยคลัดพลาดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเกิดทุกข์ ภพอันนี้มันเป็นุพของสิ่งที่มีชีวิตจิตใจเป็นภพของคนและสัตว์ที่มีที่มีร่างกายและมีจิตมีใจเท่านั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นผู้ที่เคยมีจิตมีใจและเคยได้รับภกเหล่านี้มาแล้วพระบิดาของพระพุทธเจ้าพระมารดาของพระพุทธเจ้า ย่อมเคยได้ประสบภพดังที่กล่าวมาแล้วก่อนพระพุทธจเจ้าเกิดเพราะฉะนั้นความจริงอันนี้มันก็เป็นความจริงอันหนึง่งซึ่งเป็นสัจธรรมจัดเข้าในประเทแห่งภพขาอริยสัจเป็นสัจจะเป็นของจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นหลักฐานพยานสอดแสดงให้เห็นว่า ของจริงเป็นสิ่งที่มีประจําโลกมานมนานแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้มาสร้างของจริงไว้ให้เราศึกษาไม่ได้มาสร้างของจริงไว้ให้เราเรียนรู้แต่พระองค์รู้ของจริงที่มีอยู่โดยธรรมชาติแล้วแล้วก็มาบัญญัติศัพท์บัญญัติชื่อไว้สําหรับให้พวกเราเรียกขานและได้ดําเนินการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าไปรู้ของริงอันนั้นซึ่งเรียกว่าทุกขริยสั s a และอีกจางหนึ่งคำว่าทุกในอริยสัตนั้นเราหมายถึงทุกของสิ่งที่มีชีวิตจิตใจซึ่งไม่ในแต่ต่างกันกับทุกในพระใจรักทุกในพระใจรักนั้น เป็นทุกษาธารณะทั่วไปทั้งของสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเช่นสิ่งธรรมชาติที่ไม่มีจิตมีใจเขาก็ย่อมมีการปรากฏขึ้นในเบื้องต้นทรงตัวอยู่ทั่วขนาดหนึ่งในที่สุดต้องสลายตัวแม้ว่าตัวเขาเองจะรู้สึกไม่รู้สึกก็ตาม แต่มันเป็นกฎธรรมชาติชนิดนั้นและสิ่งที่มีชีวิตก็อยู่ในกฎแห่งความเป็นเช่นนั้นเหมือนกันคนเราที่เกิดมาแล้วก็ทรงตัวอยู่ทั่วชีวิตหนึ่งในที่สุดก็ย่อมสลายตัวเหมือนกันความรู้สึกเมื่อคิดที่มีอยู่ในจิตในใจของเราก็มีปรากฏการเป้นชั่วขนาดหนึ่งแล้วก็ทรงตัวอยู่ ในที่สุดต้องสลายตัวเหมือนกันซึ่งได้ในกดพระบัญญัติของพระพธธุทธเจ้าว,ว่าอน,นิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรือหาความเป็นตัวเป็นตนไม่มีดังนั้นความเป็นไปของคำว่าทุกในอริยสัจและทุกในทัศนัรลักษ์จึงมีในต่างกันดังที่กล่าวมาแล้วนั้น <c oughs> ทีนี้พระพุทธศาสานาเนี่ยพระพุทธเจ้าวางหลักคำสอนเอาไว้กันเป็นหลักใหญ่ๆหญ่ก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลส,สมาธิปัญญาเนี่ยเป็นอุบายแตะเป็นหนทางที่พุทธบริษัทจะต้องยึดเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อสร้างคุณธรรมคือความดีให้เกิดมีขึ้นในจิตในใจจนถึงขนาดที่เตลมสมาธิปัญญาประุมพร้อมลงเป็นอริยมรรคสามารถเกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมาเป็นมหาสติด้วยวิธีการต่างๆวิธีการที่จะพึงปฏิบัตินั้นเราเรียกกันโดยทั่วๆไปว่า สมถะรมฐานและวิปัสนากรรมฐานที่นี่หนทางที่จะเข้าไปสู่ความรู้จริงเห็นแจ้งในสภาวธรรมทั้งปวงนั้นเราจะหนีจากหลักแ่งการปฏิบัติสมถะรมฐานวิปัสนากรรมฐานไปไม่ได้ได้กล่าวแล้วว่าการศึกษาธรรมะและการเรียนธรรมะ เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามามากพอสมควรแล้วการฟังธรรมก็คือการฟังเสียงพูดของผู้เทศเป็นการฟังสิ่งที่เข้ามาสัมผัสจากสิ่งที่เกิดขึ้นในภายน,นอกมาบัดนี้ขอเชิญทุกท่านจงตั้งใจฟังธรรมในหัวใจของตัวเองขอให้ทุกท่านจงโปรด สำรวมจิตให้รู้ลงที่จิตสำรวดลงที่ตัวผู้รู้ภายในจิตของตัวเองความรู้สึกมีอยู่ที่ไหนตัวผู้รู้ก็มีอยู่ที่นั่นบางท่านที่ทำนิชทำนานในการภาวนามาแล้ว ก็เพียงแต่กำหนดลงที่ตัวผู้รู้ซึ่งปรากฏอยู่ในจิตจดต้องอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเดียวและคอยจดต้องดูว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในเมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้นภายในจิตตามกำหนดรู้สิ่งนั้นอย่าไปปล่อยโอกาสอะไรเกิดขึ้นมาก็กำหนดรูอะไรเกิดขึ้นมาก็กำหนดรู้ เอาตัวรู้ตัวเดียวตามรู้ตามเห็นไปพกวาดจิตที่เรามีความคิดคิดอันนี้สำหรับผู้ที่เคยภาวนามาจน,นชำนจชำนาญแล้วสำหรับผู้ที่เริ่มใหม่ซึ่งจิตจังไม่เคยมีสมาธิและไม่เคยเกิดภาวะตัวผู้รู้ขึ้นมาในจิต ให้อาศัยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกบ้างหรือกำหนดบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตนชำนิชำนาญเช่นพุทโธเป็นต้น <c oughs> ให้กำหนดจดจ้องลงที่จิตแล้วเอาจิตเนิกพุทโธพุทโธพุทโธเนิยู่อย่างนั้นเนิบููเฉย อย่าไปทำความรู้จึกว่ามเมื่อไรจิตของเราจะสงบเมื่อไรจิตจะเกิดสว่างเมื่อไรจิตจะเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมาการภาวนาในเรื่องต้นนี้ไม่ใช่เพื่อจะรู้เพื่อจะเห็นสิ่งอื่นเพื่อให้รู้ให้เห็นสภาพความเป็นจริงของจิตของตัวเองเราจะเริ่มรู้ ความเป็นจริงของจิตตั้งแต่เริ่มกำหนดจิตกับบริกรรมภาวนาเาร้อย่างไรรู้อยู่ตรงที่ว่าจิตของเรากับบริกรรมภาวนานั้นมีความสัมพันธ์หรืออยู่ด้วยกันหรือไม่เมื่อจิตของเรากับบริกรรมภาวนาสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกันมันมีโอกาสที่จะเผลอส่งกระแสไปทางอื่นหรือไม่ นี่ให้เรากำหนดดูความจริงของจิตในตอนนี้ทีนี้ในขณะที่เราเลิกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นั้นความรู้สึกของจิตนัน้นมันมีอะไรบ้างเกิดขึ้นจิตอยู่กับพุทโธไหมหรือว่ามันลืมพุทโธเป็นบางครั้งบางขณะในขณะที่ลืมนั้นจิตมันไปอยู่ที่ไหนไปอยู่กับสิ่งภายนอก ซึ่งเป็นอดีตสัญญาหรือว่าไปนิ่งว่างอยู่เฉยๆให้เราสังเกตด,ดูความจริงในตอนนี้ทีนี้นถ้าหากว่าจิตของเราลืมพุโทโธแล้วมันไปอยู่ในกับสัญญาอาดีตที่เราเคยนึกคิดแต่จดจำาซึ่งเป็นสิ่งอื่นนอกจากาพุโทโธนั่นแสดงว่าจิตของเราละทิ้งพุโทโธ แล้วก็ไปเย็ดเอาอารมณ์เก่าแก่มาเป็นความรู้สึกในจิตตามวิสัยเดิมเป็นอาการของจิตฟุงสั้นแต่ถ้าหาว่าจิตเริ่มคำว่าพุทโธแล้วไปนิ่งอยู่เฉยๆเ,เมื่อมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นผู้ภาวนาอยากไปนึกถึงพุทโธอีกให้กำหนดรู้ลงที่จิตเฉยๆอยู่ แต่ในท่วงนี้ถ้าหากลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึกก็ให้กำหน,นดรู้ลมหายใจเฉยอยู่เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติจะต้องดูอยู่อย่างนั้นอย่าไปสร้างความรู้สึกนึกคิดอะไรขึ้นมาและก็ไม่ต้องไปนึกว่าลมหายใจสั้น ลมหายใจยาวเป็นแเพียงกำหนดรู้จดจ้องอยู่เฉยๆเท่านั้นความสั้นความยาวความละเอียดความหยาบของลมหายใจเป็นสิ่งที่จิตรู้อยู่จิตจ่อมรู้ความสั้นความยาวความหยาบความละเอียดของลมหายใจอยู่ในทีโดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไปนึกสำคัญมั่นหมายว่าลมหายใจยาบลมหายใจละเอียดลมหายใจสั้นลมหายใจยาวหรือลมหายใจหายขาดไปแล้วกำหนดดูลงที่จิตตัวผู้รู้จดจ้องอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติในเบื้องต้นในขณะที่ท่านกำหนดจดจ้องดูอยู่ที่ลมหายใจเฉยอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นโดยไม่เกิดขึ้นไม่ต้องไปคำหนึ่งถึง่านั้นถ้าในช่วงนี้จิตมันเกิดความสว่างขึ้นมาก็อยา่าไปเอะใจกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวหากเกิดภาตนในมิตต่างๆขึ้นมาก็อยา่าไปเอะใจกำหนดรู้ลงที่จิตอย่างเดียวหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นอุทานธรรมะเป็นพาสิต ซึ่งผุดขึ้นเป็นความรู้เป็นภาษาก็อย่าไปสำคัญมั่นหมายอย่าไปเอกใจกำหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวถ้าหากว่าท่านไปเอกใจหรือเอาใจใส่กับสิ่งนั้นสภาพจิตมันจะเปลี่ยนเมื่อสภาพจิตเปลี่ยนแล้วสมาธิจะถอนสิ่งที่ท่านกำกำลังกำหนดรู้อยู่นั้นมันจะหายไปท,ทันทีอันนี้ขอให้รับปฏิบัติทั้งหลายพึงระมัดระวัง และในเมื่อท่านจดจ้องเอาจิตรู้อยู่ที่จิตและก็รู้อยู่ที่สิ่งที่จิตรู้ความตั้งใจกำหนดจดจ้องอยู่อย่างนี้ด้วยเจตนาท่านเรียกว่าวิตกเมื่อจิตกับอารมณ์สิ่งที่กำหนดรู้มีความสนิทแนบนแน่นไม่ภากจากกัน ทรงตัวอยู่โดยอัตโนมัติโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจที่จะควบคุมอันนี้เรียกว่าวิจารณ์เมื่อจิตกับอารม์มีความสุมมราบและมีความราบซึ้งลงไปในดวงจิตความดูดดื่มก็ย่อมเกิดขึ้นอาการดูดดื่มของจิตนั้นเรียกว่าปีติปีติเกิดขึ้นทำให้รู้สึกกายเบาจิตเบา บางทีทําให้ตัวโยกโยกโงบางทีทําให้ตัวเหมือนกับจะลอยขึ้นสู่อากาศบางทีก็ทําให้รู้สึกหนักตัวซึ่งสุดแท้แต่อาการของจิตมันจะปลุงจะแต่งขึ้นให้ท่านกําหนดรู้อยู่ที่จิตอย่างเดียวตอนนี้ปล่อยให้จิตมันเสวยตีติดในเมื่อจิตมีปีติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง จิตไม่ฟุ้งซ่านไม่กระวนกระวายจิตก,ก็มีแต่ความสุขแล้วก็จะดำเนินเข้าไปสู่สมาธิในขั้นละเอียดต่อๆไปเป็นลำดับซึ่งจุดแรกเราจะปรากฏว่าอุปจารสมาธิเกิดขึ้นมีความรู้สึกนิ่งสว่างแต่ความรู้สึกในสิ่งภายนอกยังปรากฏอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆหรือปรากฏจังละเอียด ในเมื่อเจตผ่านขั้นตอนขั้นนี้ไปแล้ว <c oughs> เจตจะมีความสงบแน่วแน่นิ่งลงไปไปสู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าอัปปนาสมาธิหรือเอกขตาในตอนนี้เจตของขั้นสงบอย่างละเอียดมีแต่สภาวะเจตสงบนิ่งสว่างอยู่อย่างเดียวสมาธิขั้นตอนนี้โดยส่วนมาก ในเมื่อเจตสงบลงไปถึงขั้นอัปปะตาสมาธิหรือเอกับปตาอย่างแท้จริงแล้วเราจะรู้สึกว่ากายหายไปหมดยังเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆแล้วในตอนนี้ผู้ภ,ภาวนานั้นไม่มีความสามารถที่จะนึกคิดอะไรอย่างอื่นขึ้นภายในจิตได้ พราะสมาธิตอนนี้เป็นสมาธิด้วยความเป็นเองอย่างแท้จริงเป็นสมาธิที่หมดความตั้งใจเึ่งเรียกว่าสมาธิจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราหมดความตั้งใจเป็นสมาธิที่เป็นอัตโนมัติเป็นสมาธิที่เป็นเองผู้ภาวนาจะน้อมติดไปอย่างไรก็น้อมไม่ได้ จะถอนจิตออกมาก็ถอนไม่ได้จนกว่าจิตนั้นมันจะถอนออกมาเองนี่คือลักษณะแห่งจิตที่เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิหรือเอกคตาในขั้นต้นสมาธิในขั้นนี้ที่ท่านว่ามันเป็นสมถะยังไม่สามารถที่จะให้เกิดความรู้ความเห็นในด้านปัญญาหรือวิปัสสนาขึ้นมาได้ ก็เพราะจิตในขั้นนี้เป็นแต่เพียงว่าจิตดำเนินเข้าไปสู่ความเป็นเดิมสภาพเดิมของจิตที่ยังไม่ได้ประสบกับอารมณ์ใดๆย่อมมีลักษณะอย่างนี้จิตอย่างนี้ท่านเรียกว่าปฐมมจิตเรียกว่าปฐมบินญ,ญาณเรียกว่ามโนทัตเป็นเหตุให้ผู้ภาวนาได้รู้สภาพความเป็นจริงของจิตร่างเดิมของตัวเอง คือจิตท,ที่ไม่มีอะไรนั้นมันมีลักษณะอย่างไรแล้วเราจะรู้ในตอนนี้และเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิในขั้นนี้เมื่อมารับรู้อารมณ์คือเกิดความคิดขึ้นมาสภาพจิตท,ที่หลังจากเกิดมีสมาธิแล้วออกมารับรู้อารมณ์เนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างจากจิตท,ที่ยังไม่เคยมีสมาธิอย่างไร อันนี้ผู้ภาวนาเมื่อทำจิตได้ถึงขั้นนี้แล้วจะรู้ทันทีเพราะฉะนั้นการบริกรรมภาวนาหรือกำหนดอารมณ์เพื่อทำให้จิตสงบนิ่งลงเป็นสมาธิถึงขั้นอัปปนานั้นมีจุดมุ่งหมายที่จะให้ผู้ภาวนานั้นรู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของตัวเองแม้ว่าภูมิจิตในขั้นนี้ จะยังไม่เกิดปัญญาตาญาณรู้เห็นอะไรก็ตามแต่ก็เป็นพื้นฐานสร้างความมั่นคงของจิตเมื่อจิตผ่านความเป็นสมาธิอย่างนี้บ่อยๆเข้าสิ่งที่จะพึงได้เป็นผลตามมาก็คือความมีสติสัมปชัญญะจะค่อยปรากฏขึ้นทีละน้อยละน้ขั้นแรกจิตสงบเพียงครั้งสองครั้ง เมื่อจิตออกจากสมาธิขั้นนี้แล้วมันก็จะถอยวดพวดออกมาโดยไม่กำหนดอะไรเลยออกมาสู่ความเป็นซึ่งเคยเป็นมาตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่เคยทำสมาธิแต่ถ้าจิตผ่านสมาธิแบบนี้บ่อยๆเข้าเมื่อเจตถอนออกมาเกิดความคิดจะเกิดมีตัวสติความรู้ความคิดขึ้นมาทันทีเจตคิดอะไร แต่สติก็จะจ้องตามรู้ให้ผู้ภาวนารีบสวยโอกาสในตอนนี้กำหนดจดจ้องตามรู้ความคิดของตนเองไปเรื่อยๆเจดคิดอะไรขึ้นมาก็รู้คิดอะไรขึ้นมาก็รู้เพียงแต่ว่ารู้อย่างเดียวอย่าไปวิภาควิจารณหรืออย่าไปช่วยมันคิดเพิ่มเติมปล่อยให้จิตคิดไปเองโดยธรรมชาติของมัน หน้าที่ของผู้ปฏิบัตินี้มีแต่ตั้งใจตามรู้ความคิดนั้นไปเรื่อยๆในเมื่อตัวสติที่ตามรู้ความคิดจิตเอาความคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องระลึกของสติสติสัมปชัญญะจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เพิ่มพลังขึ้นเป็นสติพละจนสามารถกลายเป็นสติวินยจสามารถกลายเป็นมหาสติ เมื่อจิตกลายเป็นมหาสติขึ้นมาได้เมื่อไรสติวินโยสติจะเป็นผู้นำเป็นผู้นำคือเป็นผู้ตามตามรู้อารมณ์คือความคิดเพิ่งเกิดขึ้นกับจิตเมื่อจิตมีสติตามรู้อารมณ์คือควา,า,ามคิดทันกันเมื่อไรเมื่อนั้นความคิดซึ่งเราเคยมีอยู่แต่ก่อนนั้นมันจะกลายเป็นภูมิปัญญา โดยลักษณะที่ว่าเจ็ต,ตัวผู้รู้ก็จะปรากฏรู้อยู่ส่วนหนึ่งสังหาและสิ่งที่ออกไปคิดค้นคว้าในอารมณ์นั้นก็จะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งสังหารมองมองดูแล้วคล้ายๆกับว่าเราคนเดียวมีจิตสองจิตมีใจสองใจแต่แท้ที่จริงมันก็เป็นใจเดียวนั่นแหละแต่ใจหนึ่งจิตหนึ่งมันสงอบนิ่งเป็นตัวผู้รู้ ก็อาศัยพลังของสติประคับประคองเอาไว้ให้อยู่ในสภาพปกติแต่อีกอันหนึ่งนั้นกระแสแห่งผู้รู้มันออกไปรับรู้อารมณ์ในเมื่อรู้ขึ้นมาแล้วจิตมีสติอาศัยสติเป็นพละเป็นกำลังจึงไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองปรุงขึ้นมาในเมื่อจิตปรุงความู้ขึ้นมาโดยไม่มีความยึดถือ อาการของกิเลสมันก็ไม่มีมีแต่รู้เฉยอ,อยู่อะไรรู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปรู้ขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปในเมื่อจิตมันสงละเอียดลงไปปัญญาสติตัวนี้มันละเอียดลงไปรู้ทันกันอย่างละเอียดลงไปโดยไม่ขาดสายสายสัมพันธ์แห่งสติมันเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาความรู้ความคิดที่เกิดขึ้นในจิตนั้น มันจึงกลายเป็นตัวปัญญาที่ว่ารู้ธรรมเห็นธรรมรู้แจ้งแทงสลดในธรรมในขั้นวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็หมายถึงรู้ทันความคิดที่เราเคยคิดอยู่ตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ภาวนาหรือภาวนาไม่เป็นเมื่อเราภาวนาเป็นแล้วมีสติมีสมาธิดี เดียวกว่ามีพระผ้าพร้อมที่จิตมีสรัทธาวิยะติติสมาธิปัญญาพร้อมมีศีลสมาธิปัญญารวมพร้อม,ม,ล,ม,ญญม,อมลงเป็นหนึ่งตัวที่ปรากฏเด่นชัดให้เรามองเห็นก็คือความมีสติความรู้เท่าทันอารมณ์นั้นๆทีนี้ความคิดที่เคยทําให้เราวุ่นวายเดือดรอนอยู่นั่นไลยมันจะกลับกลายมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เมื่อจิตกับสติประกอบพลังเป็นอันเดียวกันแล้วรู้ทันเหตุการณ์นั้นๆมันก็กลายเป็นตัวปัญญาจึงเกิดเป็นตัววิปัสสนาขึ้นมาด้วยประการละชนี้ตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายได้โปรดกำหนดจิตลองกําหนดรู้ลงที่จิตพยายามจดจ้อง ลงที่ตัวผู้รู้หรือผู้ที่ยังภาวนาไม่เป็นก็กำหนดบริกรรมภาวนาตามที่ตนเคยทำนิชํำนานมาแล้วผู้ที่เคยมีสมาธิมาแล้วและทำสมาธิได้เร็วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบริกรรมภาวนาอีกกำหนดรู้ลงที่จิตเท่านั้นต้องรู้ลงที่จิตตัวผู้รู้ค่อยจดวจ้จองว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิต ในเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นภายในจิตจิตมันจะตามรู้ในขั้นแรกเราจะกําหนดจดต้องด้วยความตั้งใจให้มันตามรู้แต่เมื่อมันรู้ทันกันจริงๆแล้วต่อไปเราจะไม่ต้องกําหนดตามรู้ให้มันลําบากจิตกับสติเป็นของคู่กันแล้วจะกําหนดตามรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตเองโดยอัตโนมัติในตอนนี้เรียกว่า ปัญญาภูมิขั้นแห่งวิปัสสนาในภาพปฏิบัติเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติคือมันเกิดเป็นความรู้ขึ้นมานั่นเองแต่ความรู้ในขั้นนี้มันก็ยังเป็นภาพปฏิบัติในขั้นวิปัสสนายังไม่ใช่ตัววิปัสสนาอย่างแท้จริงในเมื่อจิตกำหนดตามรู้สิ่งที่รู้เรื่อยๆไปเมื่อจิตรู้ซึ้งในสิ่งที่รู้นั้นบางทีมันอาจจะรู้ซึ้งลงไปว่า